วิดีโอแล้ว อ่าขณะนี้นะครับมาหาดเตาหาดหาดเสมนะครับที่เกาะล้านวันนี้เป็นวัน เนื่องจากเป็นวันไม่หยุดนะครับลามา ขี้เกียจทำงาน มาเกาะล้านครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่หาดตะแหวนบรรยากาศรอบเกาะนะครับไม่ใช่หาดตะแหวนครับหาดเสมหาดเสม ดูบรรยากาศรอบเกาะ บรรยากาศรอบเกาะนะครับน้ำทะเลใสมากเลย ฝนก็ครึ้มๆตกนะครับ ฝนก็เริ่มจะตกแล้วรู้อากาศครึ้มนะครับ เออลูกสาว มาพร้อมครอบครัวเลย
ก็เดี๋ยวผ่าคนหนูมานั่ง
เอามา
อิงอิงนั่งนั่งลงเดี๋ยวแม่เอาสายสาย
อืมเออ
พ่อ สาว ลืมซื้อสบู่อ่ะ
ครอบครัวนะครับ นี่ ว้าย
เฮ้ยมาดิลูก
ฝนตกแล้วเอง